การประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีทอดพระเนตรนิทรรศการการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งทราบความก้าวหน้าของเครือข่ายทั่วประเทศและพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานโดยพระราชทานรางวัลผู้ปฏิบัติงานโครงการ To be Number One ดีเด่นประกอบด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้บริหารบุคลากรและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานสาธารณสุขสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการกรมราชทัณฑ์กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและสำนักงานคุมประพฤติรวม แปดสิบสอง รางวัล การจัดประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาและขยายผลครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกหน่วยงานเปิดโอกาสการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมและองค์ความรู้พัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งดีมีความสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดดำเนินการในสามระดับคือระดับพื้นที่ระดับภาคและระดับประเทศ สำหรับระดับประเทศกำหนดจัดประกวดในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ในช่วงวันครบรอบการเปิดตัวโครงการเป็นประจำทุกปีระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลงานเข้าประกวดรูปแบบการนำเสนอผลงานและการแสดงนิทรรศการรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แห่ง โครงการ To be Number One ดำเนินงานตามแนวทางพระราชทานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักคือรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนและการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเลื่อนพระอิสริยยศเฉลิมพระนามพระอัฐิพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเอ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ นับเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้าองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าเป็นพระยศสูงสุดสำหรับสมเด็จพระสังฆราชแห่งราชอาณาจักรไทยและเป็นคำนำพระนามพระมหาสมณะที่ประสูติในพระบรมราชวงศ์และเสด็จสถิตในพระอิสริยฐานันดรศักดิ์ชั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอคือเป็นพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์หรือพระราชนัดดาของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับสถาปนาเป็นกรณีพิเศษ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานรางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปโรงแรมปรินซ์พาเลซประธานรางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินโครงการเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันแก่บุคคลองค์กรสื่อและต้นแบบคนสู้ชีวิตที่ทำคุณประโยชน์ดีเด่นรวมทั้งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่บุคคลองค์กรสื่อในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมกำหนดเป็นสี่ประเภทได้แก่รางวัลประชาบดีประเภทบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์รางวัลประชาบดีประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์รางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์และรางวัลประชาบดีประเภทต้นแบบคนสู้ชีวิต สำหรับปีนี้คณะกรรมการรางวัลประชาบดีได้พิจารณาคัดเลือกประวัติและผลงานจำนวน สามสิบแปด คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนและนิทรรศการความเป็นมาของรางวัลประชาบดีรวมถึงจัดแสดงเกียรติประวัติของผู้ที่ได้รับรางวัลประชาบดี ทั้งสี่ประเภทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้ทุกคนทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานกระเป๋ายาสามัญสามประจำบ้านแก่กองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ ที่กองบัญชาการกองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญพระราชทานกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านแก่กองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์เพื่อเชิญไปมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยทรงห่วงใยและเอาใจใส่ต่อสุขภาพอนามัยของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนซึ่งกำลังพลเหล่านี้อาจได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาด้านสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างความปลาบปลื้มในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
ตามต่อกันที่